สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันที่ คณะกรรมการกกรเนี่ยนะครับประกอบด้วย สภาหอการค้านะครับสภาอุตสาหกรรมแล้วก็สมาคมธนาคารไทย ก็เข้ามาเรียนพบท่าน ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ทีมงานก็คือประกอบด้วยผมแล้วก็ กระทรวงพาณิชย์นะฮะเป็นหลักก็มาหารือกัน จากที่ครั้งที่แล้วก็เคยหารือครับเมื่อเดือนตุลาคมถ้าจำวันที่ไม่ผิดนะยี่สิบสามตุลาคมก็มาหารือเบื้องต้นนะครับ ครั้งนี้ก็มาไล่ดูว่ามีอะไรที่เราจะต้อง เอ่อเร่งทำปรับปรุงให้มันสอดคล้องนะครับก็มีหลายเรื่องนะครับอยู่ สี่ห้า หัวข้อที่จะต้องทำนะครับ เรื่องที่จะต้องทำก็คือการ การที่เราจะต้อง เร่งแก้ปัญหา เอ่อเรื่องหนี้นะครับซึ่งเป็นปัญหาซึ่งซึ่งมีอยู่ก็มีการคุยเรื่องหนี้อยู่นะครับอยู่ระดับหนึ่งซึ่งวันนี้ทาง สมาคมธนาคารก็ก็เราก็มีความเห็นว่าวันนี้เพลินเป็นวันที่เราจะเริ่มคุยกันนะครับหลายครั้งแล้ววันนี้น่าจะมีข้อยุติในระดับหนึ่งเรื่องการเรื่องการปรับโครงสร้างหนี้นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนี้ครัวเรือนแล้วก็ เอส เอ็ม อี นะครับว่าว่าเราจะทำอย่างไรนะครับก็คงจะประกอบด้วยความช่วยเหลือจากทาง ภาครัฐนะฮะธนาคารประเทศไทยและก็สมาคมสมาคมธนาคารไทยนะครับว่าจะเข้ามาช่วยเหลืออย่างไรแล้วก็มีการพูดถึงด้วยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับหนี้ครัวเรือนที่เป็นส่วนของรถกระบะเนี่ยทำยังไงนะเป็นเครื่องมือทำมาหากินในส่วนนี้นะฮะต้องทำไงให้ได้ใช้ แล้วก็ทำยังไงที่จะให้รถกระบะซึ่งเรามียอดการใช้ ยอดการซื้อเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นก็แปลว่ามีคนต้องการเอารถไปใช้เพื่อประกอบอาชีพก็คุยเรื่องนี้สักทีเดียวนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งซึ่งทางท่านประธานหอการค้าก็ได้พูดหลายเรื่องนะครับเรื่องการค้าขายโดยเฉพาะอย่างยิ่งการค้าขายกับประเทศที่ ที่ที่ค่อนข้างจะสำคัญนะครับก็คงกล่าวเรียนได้นะครับประเทศจีนซึ่งท่านก็มีคำแนะนำเยอะผมก็อยากจะให้ลองฟังท่านดูนะครับท่านมีคำแนะนำดีแล้วเราก็รับที่จะดูว่าเราจะดูอย่างไรเพื่อจะให้ ให้มันราบรื่นและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็ดีด้วยขอเชิญท่านท่านประธานครับครับ
คือเกี่ยวกับประเทศจีนนะครับคือทางสภาหอการค้าไทยก็มีกลไกนะตั้งกลไกในการที่จะประสานงานโดยชวนทางหอการค้าไทยจีนนะครับแล้วก็ทางสถานทูตนะของจีนที่ประจำประเทศไทยพร้อมกับทาง เอ่อ เขาเรียกว่า เป็นผู้ผู้ประกอบการรายใหญ่นะครับที่มาลงทุนในประเทศไทยสามร้อยกว่าบริษัทนะครับซึ่งเป็นวิสาหกิจนะครับก็ได้ตั้งกลไกแล้วก็มีการพูดคุยกันว่าประเทศไทยเนี่ยเป็น ประเทศที่เขาให้ความสำคัญที่จะมาลงทุนนะฉะนั้นถ้าทางเราเนี่ยมีอะไรที่ออกมาเป็นกฎหมายที่ ต้องใช้ในการที่จะปราบปรามคนที่ ไม่สุจริตนะแล้วก็ขณะเดียวกันมาตรฐานคุณภาพที่ไม่ดีนะครับหรือแม้แต่พวก อีคอมเมิร์ซ นะครับที่ไม่ผ่านระบบธนาคารอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ทางรัฐบาลจีนนะพร้อมที่จะให้การสนับสนุนนะครับแล้วเราขอให้เราออกกฎหมายมาได้นะครับอย่างเช่นที่เรามีการเก็บแวตอย่างนี้เป็นต้นนะครับขณะเดียวกันคือผู้พวก supply chain ที่จะตามมากับพวกผู้ประกอบการใหญ่ๆอย่างพวก อี วี car อย่างนี้เป็นต้นนะนะเราก็อยากจะให้เขาเนี่ยว่าให้ทางผู้ประกอบการใหญ่ พูดกับพวก supply chain นะให้ประเทศไทยเนี่ยเราเป็นหุ้นส่วนกับเขานะเพื่อที่จะเขา
อืม
สามารถจะเอาเทคโนโลยีนะมาให้กับเราอย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนเรื่อง ราคาสินค้าที่ผิดกฎหมายเขาก็อยากจะให้หน่วยงานภาครัฐของเรานะคือได้ปราบปรามเต็มที่แล้วก็ก็จะให้ความร่วมมืออย่างอย่างเป็นฉันมิตรนะฮะฉะนั้นเขามาด้วยความสุจริตใจเราก็คิดว่าปัญหาต่างๆนะคงจะสามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ
ขอบคุณครับโดยสรุปนะครับก็เป็นการแก้ปัญหาแบบ มิตรภาพครับ ก็แปลว่าทางประเทศจีนนะครับก็ก็เข้าใจถึงสถานการณ์นะครับยินดีให้เราออกกฎหมายแก้กฎหมาย กำหนดขั้นตอนแต่ว่าจริงๆก็มีความเข้าใจนะครับถ้าเราลองดูให้ดีนะครับประเทศจีนไว้ใจประเทศไทยมากเพราะว่าได้บอกว่าเป็นการออกนอกประเทศแบบจำนวนมากๆครั้งแรกๆของนะครับมามาที่ประเทศไทยเนี่ยเพราะนั้นก็อาจจะเตรียมตัวไม่ทันบางเรื่องก็ก็เตรียมมาทั้งทั้งชุดเลยนะฮะก็ยินดีที่จะปรับตัวอย่างอย่างที่จะอยู่กันได้อย่างอย่างดีครับ